สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ผู้ติดตามทาง YouTube ของผมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องพามาเบิ่งทุเรียนกลางคืน เขาว่ากันว่าตอนกลางคืนนี้จะเห็นศัตรูพืชเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าศัตรูที่มาทำลายต้นทุเรียนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นตัวนี้พี่น้อง นี่ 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 นี่พี่น้อง หอยนี่พี่น้อง โอ้ มันเป็นคือหอยหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผมใส่อะบาเมกตินฉีดไปตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมมาไต่ไฟเบิ่งแล้วผมเห็นแล้ว โอ้ บ่ได้หน่อยเด้อพี่น้อง พุ้น พุ้นกะแม่น พี้กะแม่นพี่น้อง หอยคือหลายแท้ หอยอันนี้มันกัดกินยอดอ่อนหรือว่าใบอ่อนนะพี่น้องเด้อ พี่น้องปลูกทุเรียนไปแล้วกะหมั่นตรวจตาแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสนใจแต่เรื่องปุ๋ยเนาะ เบิ่ง YouTube ช่องนั่นช่องนี้ จดเอาแต่สูตรปุ๋ยเขา เอามาใส่ต้นทุเรียน สูตรนั่นสูตรนี่ แต่มาเบิ่งยามกลางคืนนี่เด้อพี่น้อง ห่วย พี่น้องมานะ ทั้งพี้ก็มีครับนะครับ ว้าย อันตราย อันตรายพี่น้องเด้อ หอยอันนี้ ผมใส่อะบาเมกตินเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ใส่ไปซั่นละ ผมก็บ่จักดอกว่ามันสิได้ผลบ่เนาะพี่น้องเนาะ ทดลองใช้ดูเนาะ เพราะว่าอะบาเมกตินก็เกี่ยวกับแมลงหรือว่าเพลี้ยไฟไปซั่นเนาะ ว่าพี่น้อง ทั้งพี้ก็มีพี่นะพี่น้อง โอ้ อันตรายเด้อพี่น้อง หอยชนิดนี้ เออ พุ้นน่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่น โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ อ้อมต้นเลยพี่น้องเด้อ แต่เบื้องต้นนี่ผมใส่อะบาเมกตินสูตรเย็นเนาะพี่น้องเนาะ มาทดลองฉีดพ่นดูแล้ว เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามันได้ผลดีบ่ เดี๋ยวสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคืนที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผมมาถ่ายทำไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง คืนแรกนะผมมาฉีดพ่นยาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือยาตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อะบาเมกติน สูตรเย็นเนาะ คุณสมบัติของเพิ่นก็คือกำจัดหนอน แมลง เพลี้ยไฟเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หอยชนิดนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง เนี่ย กล้ามารบกวนต้นทุเรียนผมบ่ ผมจัดการออกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อะบาเมกตินสูตรเย็น สามารถกำจัดหอยชนิดนี้ได้ กำจัดทั้งหนอนแมลงแล้วก็เพลี้ยไฟได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องจั่งบ่อยากเสียเวลาแล้วก็เสียเงินถิ่มหั้นนะพี่น้อง ก็คือผมทดลองให้ดูเลยว่า โอ้ ยาตัวนี้ใช้ได้ผลดีเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะ ต่อผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามที่ผ่านเข้ามาชมคลิปเนาะพี่น้อง จั่งบ่เสียเงินถิ่มไปซื้อยามาบ่ถูกต้องเนาะ ทุเรียนกำลังงามๆ แตกยอดดีๆ ห้วย หอยอันนี้มากินนี่ยอดกุดยอดขาดนี่ โอ้ เสียหายหลายแสนอีกแล้วพี่น้องเนาะ กะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง การปลูกทุเรียนนี่ บ่แม่นส่ำซื้อปุ๋ยบำรุงหดน้ำอย่างเดียวพี่น้อง ต้องรู้จักใช้ยาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุเรียนนี่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ อินทรีย์เอาบ่ค่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะศัตรูพืชเนาะพี่น้อง พวกแมลงพวกหนอนนี่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเนาะ ดินเป็นกรดก็ปลูกได้ ปลูกบ่ได้แค่คนย้านแหล่ย้านดำ แล้วก็ย้านแพ้สารเคมีเนาะ พี่น้อง กะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มารับชมและกดไลค์ กะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าสาระดีๆ ในคลิปนี้ จะมีประโยชน์แก่ท่าน คลิปนี้กะมีมาประมาณนี้พี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ